โครงสร้างราคาน้ำมันโดยการปรับ และราคาขายปลีก LPG
ปลอดภัย คุ้มค่า มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรม ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยมีพลังงานใช้อย่างพอเพียง และสิ่งแวดล้อม ถือเป็นภารกิจหนึ่งที่กระทรวงพลังงานได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้เผยแพร่สร้างความเข้าใจและสร้างความร่วมมือ โดยเฉพาะข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างพลังงานในภาคประชาชน ในภาคประชาชนครั้งนี้การสัมมนาในวันนี้
ซื้ออาหารมากินวันละกี่มื้อครับ ลองเดา3 มื้อ คิดว่า1 มื้อที่เราซื้อกินใส่ผงชูรสให้เรากี่ช้อน ประมาณ1 ช้อนนะผงชูรสเนี่ยประมาณ1 ช้อน เราซื้อก็กินไปแล้วกี่ปีครับ30 ปี30 ปีนะ30 ปีสมมติ30 ปีมื้อละ1 ช้อนนะครับ30 ปีซื้อวันละ3 มื้อปีนึงมี365 วัน นะครับปีมี365 วันนะครับ30 ปีก็ประมาณ 20,000 กว่าช้อน เกือบ 30,000 ช้อนเยอะขนาดไหนถังน้ำมัน200 ลิตรครึ่งถังครับ นั่นคือผงชูรสที่ผ่านในร่างกายเราครึ่งถังน้ำมัน200 ลิตร30 ปีที่ผ่านมา จงบอกประโยชน์ของผงชูรสให้ผมฟังหนึ่งข้อมีอะไรครับผงชูรสประโยชน์ของมันก็คือ ผงชูรส ไม่มีประโยชน์หาเลยนะ อร่อยก็ไม่ใช่ประโยชน์ด้วยอร่อยเป็นแค่ความรู้สึกผงชูรสไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยคนญี่ปุ่นไม่กินผงชูรส แต่คนญี่ปุ่นมาสร้างโรงงานผงชูรสให้คนไทยกิน การก็มีนี่ไงคือประเทศไทย ทุกวันเรากินอาหารเพื่อฆ่าตัวเองนะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะอาหารมื้อไหนสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตคนเราครับ เช้ามื้อไหนไร้ประโยชน์มากที่สุด มื้อเย็น มื้อเช้าสำคัญมากตอบตรงๆนะทุกเช้ากินอะไรกันครับ กาแฟแก้ว ขนมปังชิ้นเล็กอยู่ได้นะนี่มื้อเช้าสำคัญแต่ไม่กินมื้อเย็นไร้ประโยชน์มากแต่ฟาดกันเต็มที่ยิ่งเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะกินจนก้มไม่ลงเลยก้มปุ๊บอ้วกแตกนึกว่าจะอิ่มเปล่ากินต่อ นี่คือเรื่องจริงครับไม่มีใครที่ไม่กินมื้อเย็นแล้วตายนะยิ่งกินมื้อเย็นเยอะๆเนี่ยตายไวจริงๆทฤษฎีนี้มันจึงถูกค้นพบไปแล้ว 2,559 ปีรู้ไหมใครเป็นคนค้นพบ พระพุทธเจ้า บัญญัติไว้ครับ ไม่จำเป็นต้องกินมื้อเย็นเลย แล้วก็ไม่มีพระกระเด็นตรงไหนตาย แต่คนต้องกินมื้อเย็นไม่กินนอนไม่หลับบางที4 ทุ่มนอนไม่หลับตื่นมาเปิดตู้เย็น หาของกินเปิดยังไงก็หาไม่เจอแต่ก็เปิดพยายามเปิดแล้วนี่เปิดจนหาได้อะแตงกวาลูกหนึ่งก็เอาเว้ย นะฮะนี่คือเรื่องจริงของคนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดถ้าคิดได้คิดเป็นชีวิตเปลี่ยนถ้าคิดไม่ได้คิดเป็นเราจะอยู่กับความเชื่อเดิมๆแบบในเรื่องของพลังงานเช่นเดียวกันนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ากลัวมากเป็นประเทศที่น่าสงสารมากในอนาคตและคนเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนความคิดถ้าคิดได้คิดเป็นชีวิตจะเปลี่ยน นะครับอาหารมื้อเช้าสำคัญกินเยอะๆกาแฟมีประโยชน์ต่อร่างกายไหมครับ กินเพื่ออะไรครับ กาแฟอร่อย <laughs> เรากินกาแฟเพื่ออะไร แก้ง่วงกินกาแฟแก้ง่วงแก้วแรกกินตอนไหนครับ คุณเพิ่งตื่น คุณนอนมาทั้งคืนเลย ตื่นเช้ามากินกาแฟจะได้ไม่ง่วง ก็นอนมาทั้งคืนน่ะตั้งแต่ 2 ทุ่มอ่ะ ตื่นมาปุ๊บกินกาแฟอะไรจะได้ไม่ง่วงนี่ไง ถูกต้องไหมครับนี่คือความเคยชินของคนและกระบวนการต้องเปิดใจให้กว้างยอมรับการเปลี่ยนแปลง